365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 44 พระญาณเอื้ออาทรและความชั่วร้ายที่เป็นอุปสรรค หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 309 ถ้าพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระผู้เนรมิตสร้างโลกที่ดีมีระเบียบทรงเอาพระทัยใส่ทุกสิ่งที่ทรงเนรมิตสร้างขึ้นมา ทำไมความชั่วจึงมีอยู่ ต่อคำถามที่กวนใจและหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามที่ชวนให้เป็นทุกข์และลึกลับประการนี้ ไม่มีคำตอบใดเป็นที่น่าพอใจได้ ความเชื่อของคริสตศาสนาโดยส่วนรวมทั้งหมดเท่านั้นเป็นคำตอบสำหรับคำถามนี้ นั่นคือ ความเชื่อเรื่องความดีของการเนรมิตสร้าง โชคร้ายเรื่องบาป ความรักที่เปี่ยมด้วยความอดทนของพระเจ้า ผู้ทรงทำพันธสัญญาเพื่อเสด็จมาพบมนุษย์ก่อน การให้พระบุตรเสด็จมารับสภาพมนุษย์เพื่อทรงไถ่กู้ การประทานพระจิตเจ้า ทรงเรียกมวลมนุษย์มารวมกันเป็นพระศาสนจักร พลังของศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การที่ทรงเรียกมนุษย์ไปรับชีวิตที่เป็นสุข โดยทรงเชื้อเชิญสิ่งสร้างที่อิสระเสรีให้ยินดียอมรับ แต่ก็ยังเป็นความลึกลับที่น่ากลัวด้วย ที่สิ่งสร้างเหล่านี้ก็อาจปฏิเสธไม่ยอมรับได้ด้วย ไม่มีคำสอนส่วนใดของคริสตศาสนา ไม่มีเหตุผลที่อาจตอบคำถามเรื่องความชั่วได้เป็นบางส่วน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 310 ทำไมพระเจ้าจึงไม่ได้ทรงเนรมิตสร้างโลกให้สมบูรณ์ จนความชั่วใดไม่อาจมีอยู่ได้ อาศัยพระอานุภาพไร้ขอบเขต พระเจ้าอาจทรงเนรมิตสร้างอะไรๆที่ดีกว่าได้เสมอ กระนั้นก็ดี โดยพระปรีชาและความดีไร้ขอบเขตของพระองค์ พระเจ้าทรงประสงค์จะเนรมิตสร้างโลกในสภาพของการเดินทางไปสู่ความสมบูรณ์ขั้นสุดท้าย กระบวนการเช่นนี้ในแผนการของพระเจ้าจึงรวมเอาการปรากฏมาของบางสิ่งกับการอันตรธานหายไปของอีกบางสิ่ง รวมสิ่งที่ดีบริบูรณ์กับสิ่งที่ดีบริบูรณ์น้อยกว่า รวมการทำลายล้างกับการเสริมสร้างของธรรมชาติด้วย ดังนี้ความชั่วทางวัตถุจึงมีอยู่ร่วมกับความดีทางวัตถุ จนกระทั่งถึงเวลาที่สิ่งสร้างทั้งมวลจะบรรลุถึงความสมบูรณ์ของตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 311 บรรดาทูตสวรรค์และมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งสร้างที่มีสติปัญญาและอิสระเสรี ต้องดำเนินไปสู่จุดหมายสุดท้ายของตน โดยการเลือกที่อิสระเสรีและมีความรักต่อสิ่งที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเขาเหล่านี้จึงอาจผิดหลงไปได้ และในความเป็นจริงก็ได้ทำบาปแล้ว ดังนี้ ความชั่วทางจริยะที่หนักกว่าความชั่วทางวัตถุอย่างเทียบกันไม่ได้ จึงเข้ามาในโลก พระเจ้าไม่ใช่ต้นเหตุแห่งความชั่วทางจริยะแต่ประการใด ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ถึงกระนั้น พระองค์ทรงอนุญาตให้ความชั่วเกิดขึ้น เพราะทรงรักษาอิสระเสรีของสิ่งที่ทรงเนรมิตสร้าง และทรงทราบที่จะทำให้ความดีเกิดขึ้นจากความชั่วนั้นได้ ด้วยวิธีการลึกลับ
เพราะพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เนื่องจากว่าพระองค์ทรงความดีอย่างสูงสุด คงจะทรงยอมไม่ได้ให้มีความชั่วใดๆ ในผลงานของพระองค์ นอกจากว่าจะทรงสรรพานุภาพและทรงความดีจนทรงทำความดีได้จากความชั่วด้วย
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 312 ดังนี้เมื่อเวลาผ่านไป เราจึงอาจค้นพบได้ว่าพระเจ้า โดยพระญาณเอื้ออาทรที่ทรงสรรพานุภาพ ทรงทำให้เกิดความดีขึ้นได้จากผลของความชั่วที่สิ่งสร้างของพระองค์ได้ทำไป รวมทั้งความชั่วทางจริยะด้วย ไม่ใช่พวกพี่ที่ส่งฉันมาที่นี่แต่เป็นพระเจ้า พวกพี่วางแผนทำร้ายฉัน แต่พระเจ้าทรงเปลี่ยนให้ร้ายกลายเป็นดี เพื่อรักษาชีวิตของหลายคนไว้ จากความชั่วทางจริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้น คือจากการที่พระบุตรของพระเจ้าทรงถูกปฏิเสธไม่ยอมรับ และถูกประหารชีวิต ซึ่งมีสาเหตุมาจากบาปของมวลมนุษย์ อาศัยความอุดมสมบูรณ์แห่งพระหรรษทานของพระองค์ พระเจ้าทรงก่อให้เกิดความดีสูงสุด คือการที่พระคริสตเจ้าทรงได้รับพระสิริรุ่งโรจน์และพวกเราได้รับการไถ่กู้ ถึงกระนั้น เพราะเหตุนี้ความชั่วก็มิได้กลายเป็นความดี หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 313 พระเจ้าทรงบันดาลให้ทุกสิ่งกลับเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่รักพระองค์ การเป็นพยานของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยเลิกยืนยันความจริงประการนี้
นักบุญแคทเธอรีนชาวเซเอนา กล่าวแก่ผู้ที่รู้สึกไม่พอใจ ขาดความอดทนในหลายเหตุการณ์ และต่อต้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนว่า พระเจ้าประทานเหตุการณ์เหล่านี้ทั้งหมดเพราะความรัก และจัดการไว้ล่วงหน้าเพื่อความรอดพ้นของมนุษย์ มิใช่เพราะจุดประสงค์อื่นใดเลย นักบุญโทมัสโม ก่อนจะถูกประหารชีวิตเป็นมรณสักขีไม่นาน ปลอบโยนบุตรสาวว่า ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าไม่ทรงประสงค์เกิดขึ้นได้ สิ่งใดไม่ว่าที่พระองค์ทรงประสงค์ แม้เราจะเห็นว่าเป็นสิ่งเลวร้าย โดยแท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ท่านผู้หญิงยูลีอานาแห่งนอริชก็ยืนยันว่า พระหรรษทานของพระเจ้าช่วยให้ดิฉันได้เรียนรู้ว่า ต้องยึดมั่นในความเชื่ออย่างเข้มแข็ง และเชื่ออย่างกล้าหาญว่าทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องดี ท่านจะเห็นเองว่าเหตุการณ์ในอนาคตทุกอย่างเป็นเรื่องดีทั้งนั้น
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 314 เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าผู้ทรงปกครองโลกและประวัติศาสตร์ แต่บ่อยๆ เราไม่รู้ถึงวิถีทางแห่งพระญาณเอื้ออาทรของพระองค์ เพราะความรู้ของเราจำกัดและมีขอบเขต ในวาระสุดท้ายเท่านั้น เมื่อเราจะเห็นพระเจ้าเหมือนพระองค์ทรงอยู่ต่อหน้าเรา เราจะรู้จักวิถีทางที่พระเจ้าทรงใช้นำสิ่งที่ทรงเนรมิตสร้างขึ้น แม้โดยผ่านเรื่องเศร้าของความชั่วร้ายและบาป ไปจนถึงการพักผ่อนของการหยุดพักยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินให้บรรลุถึง
365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า